ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดที่หลายคนไม่อาจหาพบได้จากแผนที่การท่องเที่ยวเป็นหมู่บ้านเงียบๆที่เต็มไปด้วยทุ่งนากว้างสุดสายหยุดสายยัดและเสียงนกกระจิบที่ขับกล่อมยามเช้าในบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอายุริมทางลูกรังมีหญิงชรานามว่ายายสำเนียงอาศัยอยู่เพียงลำพังกับหลานชายวัยเพียงไม่กี่ขวบชื่อว่าบอย ยายสำเนียงเป็นหญิงชราที่มีชีวิตเต็มไปด้วยรอยยิ้มและรอยย่นรอยย่นจากอายุที่ล่วงเลยและรอยยิ้มจากความอบอุ่นในหัวใจที่แม้จะลำบากเพียงใดก็ยังไม่เคยขาดความเมตตายายไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะและชีวิตก็ไม่เคยปราณีให้ยายได้สบายแม้สักวันเดียวหลังจากสามีเสียชีวิตตั้งแต่ยายยังอายุไม่ถึงสี่สิบยายก็ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังลูกสาวของยายเป็นคนขยันแต่ก็ดูเหมือนโชคจะไม่เข้าข้างเธอแต่งงานกับชายที่ไม่มีงานทำไม่มีความรับผิดชอบและในที่สุดก็ทิ้งลูกน้อยไว้ให้ยายดูแลแล้วจากไปอย่างไร้ร่องรอยยายจึงกลายเป็นทั้งพ่อและแม่ของหลานน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจยายไม่มีเงินไม่มีความรู้ไม่มีที่ดินจะทำกินสิ่งเดียวที่ยายมีคือน้ำใจและสองมือที่ไม่เคยหยุดทำงานยายเริ่มต้นทำกล้วยทอดขายทุกเช้าเวลาตีสี่ยายจะลุกขึ้นมาปอกกล้วยหั่นกล้วยแช่กล้วยในแป้งขณะที่ลมหายใจยังจับตัวเป็นไอยายจะนั่งอยู่ข้างเตาถ่านเก่าที่ยายซ่อมเองหลายครั้งมือที่เหี่ยวย่นแต่เปี่ยมด้วยความรักค่อยๆหย่อนกล้วยลงในกระทะร้อนๆกลิ่นหอมของกล้วยทอดกระจายไปทั่วบ้านเล็กๆที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศไม่มีพัดลมไม่มีอะไรเลยนอกจากแสงไฟหลอดเดียวที่กระพริบเป็นบางครั้งความเสียสละอย่างไม่มีเงื่อนไข ยายสำเนียงไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยแม้แต่น้อยแม้จะมีชีวิตที่ลำบากแค่ไหนเธอก็พร้อมยอมอดยอมเหนื่อยยอมทนเพื่อให้หลานชายได้กินอิ่มนอนหลับและมีโอกาสได้เรียนหนังสือโดยไม่เคยบ่นว่าตัวเองเหนื่อยหรืออยากมีชีวิตสบายขึ้นศรัทธาในความดีแม้โลกจะไม่เคยให้ผลตอบแทน แม้จะถูกโชคชะตากลั่นแกล้งหรือคนรอบข้างดูถูกยายยังยึดมั่นในความดีไม่เคยขโมยไม่เคยโกงไม่เคยเอาเปรียบใครเพราะเชื่อว่าความดีจะนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตของหลานในสักวันการเลี้ยงหลานด้วยคุณธรรมไม่ใช่แค่ข้าวปลาอาหารยายไม่ได้เลี้ยงหลานให้แค่โตมาอย่างร่างกายแข็งแรงแต่ปลูกฝังจิตใจให้เข้มแข็งรู้จักคุณค่ารู้จักเคารพรู้จักอดทนและเห็นใจผู้อื่นซึ่งทำให้หลานเติบโตมาอย่างมีคุณภาพทางจิตใจการไม่ยอมแพ้แม้ร่างกายจะอ่อนแรง ถึงแม้ยายจะป่วยมีอาการปวดหลังปวดเข่าเดินเหินลำบากแต่เธอก็ยังลุกขึ้นมาทำกล้วยทอดทุกวันเพราะรู้ว่าถ้าเธอหยุดรายได้ของครอบครัวจะไม่มีและหลานจะไม่มีค่าขนมไปโรงเรียนความรักที่แสดงออกด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูดยายไม่เคยพร่ำบอกว่ารักหลานทุกวันแต่ความรักของเธออยู่ในทุกคำข้าวทุกหยดเหงื่อทุกกล้วยทอดที่เธอขายไปเพื่อซื้อสมุดให้หลานซื้อดินสอหรือซื้อรองเท้านักเรียนคู่ใหม่ในวันที่เก่าขาดความมั่นคงทางใจท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก แม้เทคโนโลยีเปลี่ยนไปคนรุ่นใหม่เปลี่ยนใจเร็ว แต่ยายยังยึดมั่นในหลักคุณธรรมความซื่อสัตย์และการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ด้วยใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวกับโลกภายนอกที่เร่งรีบ การเป็นเสาหลักให้ครอบครัวทั้งที่ไม่มีใครขอให้เป็น ยายไม่ได้สมัครใจจะเป็นพ่อแม่คนที่สองของหลาน แต่เมื่อสถานการณ์บังคับ เธอเลือกจะยืนหยัดรับผิดชอบ โดยไม่เคยปริปากบ่นยายเป็นเสาหลักของบ้านด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินวัย ความสามารถในการเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลัง อดีตที่ขมขื่นไม่ได้ทำให้ยายกลายเป็นคนขมขื่น แต่เธอกลับใช้มันเป็นบทเรียนเป็นแรงผลักดันในการสร้างชีวิตใหม่ ให้หลานไม่ยอมให้อดีตลบอนาคตของเด็กคนหนึ่ง การให้อภัยแม้กับคนที่เคยทอดทิ้งเธอ แม้ลูกสาวจะทิ้งหลานให้ยายเลี้ยงตามลำพังยายไม่เคยด่าว่าไม่เคยจองเวรเพราะเธอเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลในความทุกข์ของตัวเอง และการให้อภัยคือการปลดปล่อยใจตัวเองจากพันธนาการ การเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านและคนทั้งหมู่บ้าน ถึงแม้ยายจะไม่ได้มีการศึกษาไม่ได้ร่ำรวยไม่เคยอยู่บนเวทีไหนแต่การกระทำของเธอได้เปลี่ยนความคิดของชาวบ้านหลายคน ให้เห็นว่าคนธรรมดาก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยหัวใจที่ไม่ธรรมดา